โอ้ โอ้ ใช่ค่ะ โอ้ เป็นไงเป็นไงดีไหมอะไร เออ แฟนคลับมารอบัส เออ
แม่แม่ชอบซื้อมาให้ทานใช่แล้วก็ตอนนั้นไปที่กองแม่แม่ก็ซื้อจากที่นี่แล้วก็ส่งไปให้ที่กองด้วย
อ๋อ ค่ะ ทานบ่อยเลยใช่ไหมอืมทำไมถึงชอบอ่ะรสชาติมันเป็นยังไงแบบความอร่อยของมันเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ทานบ่อยเลยครับ โห เอาเอางี้ถ้าไม่ได้ลองอ่ะก็จะไม่รู้ครับผม
อื
ก็ต้องก็ต้องลองซื้อดูนะครับ
ม ซื้อแล้วอ่ะใครซื้อแล้วโชว์ขึ้นมา อ่ะใครซื้อแล้วเอาส่งมานี่ซิจะได้กินอ่าไม่อ๋อไปซื้ออุ้ยไล่ไป มาตดเหรอ
ไม่เป็นไรครับผมอุดหนุนได้ครับ
อ่า
จริงแม่ผมเนี่ยเดี๋ยวจบงานเดี๋ยวจะซื้ออีกร้อยแก้วนะฮะ แม่แม่ผมรวยนะ
อ่ะ อ่าไม่ได้รวยธรรมดานะรวยมากเออ
รวยมาก
ขอ <laughs> นะ
ไม่เอาโชว์เหรียญนะงานนี้ไม่เอาโชว์เหรียญ
ไม่เอาเหรียญนะไม่เอาเหรียญนะเดี๋ยวพี่อมลูกเก็บเหรียญเลยนะเออ
โชว์แบงค์โชว์แบงค์
ชานมชีสไข่มุกก็เป็นอีกชานมชีสไข่มุกเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่เราอยากให้ลองซึ่งหลายคนเนี่ยลองไปแล้วอร่อยไหมอ่ะอร่อยไหม ดีเนาะนะคะซึ่งเดี๋ยววันนี้เราก็จะมีแจกให้กับผู้โชคดีของเราด้วยนะคะซึ่งถ้าใครอยากกินชานมไข่มุกชาชีสไข่มุกแบบธรรมดาไม่พออยากให้น้องบาสป้อนบ้างขอเสียงหน่อยเร็ว เออฮะ
อันนี้จะตะโกนเพราะหิวหรือเปล่า
กินแล้วกินแล้ว
กินแล้ว
หิวอยู่แต่จริงๆวันนี้เขาก็ยังมีกิจกรรมพิเศษอีกก็คือกิจกรรมด้านหลังตรงนี้ที่บาสถืออยู่นี่นี่ในป้ายค่ะนี่ชุบอ่า ชาชีสแชร์ชาชีสแชร์อ่ะถ่ายรูปนะ
ชาชิแชร์
ชาชีสแชร์อะไรนะขอขอชื่อแคมเปญอีกทีนึง
ชาชิแชร์
ขออีกที
ฮะ
อ่ะถูกแล้ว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 
ชาชิแชร์
เออนั่นแหละกิจกรรมเนี้ยก็คือเหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปถ้าใครเนี่ยซื้อเครื่องดื่มที่พาโบชิทาของเราแล้วเนี่ย
ถ่ายรูป
โพสโพสโพสท่าเก๋ๆ
คนไทยเก๋ๆแล้วก็ติดแฮชแท็ก
เออเอ อ ใช่
ใช่ครับผม
แชร์ลงไปใน Facebook แต่อย่างนี้เดี๋ยวคนนึงไม่ออกว่าสมมติว่าเราซื้อเครื่องดื่มมาแล้วเราต้องโพสยังไงถูกป่ะอ่ะ
เนี่ย <laughs> นี่ไง
บาสเราต้องทำให้แฟนคลับดูเนาะพี่ขอสามท่าอ่ะเริ่มจากท่าแรกก่อน
เอาแบบไหนดีอะ
เอาแบบน่ารักก่อนเอาแบบน่ารักน่ารักได้ชานมชีสไข่มุกมา ไม่ต้องอายเราคนกันเองคนกันเอง คนกันเองอ่ะรูปแรก
เอาแบบน่ารักน่ารัก
น่ารักก่อนหนึ่งสองสามชานมชีสไข่มุก
หนึ่งสองสาม
อ่า
ไม่ได้เลยอะ <laughs> ไม่น่ารักเลยอะ
น่ารักน่ารักไหมน่ารักไหม ไอ้รักก็บ้าแล้วเอออ่ะรูปสองอยากได้ไงรูปสองท่าสองอยากได้แบบไหน แบบสุรเดชเหรออ่ะขอแบบสุรเดชสุรเดชมา สุร <laughs> อะไรล่ะ
อายจังเลยอ่ะ
<laughs> สุรเดชมา สุรเดชมาสุรเดชมาชานมไข่มุก
สุรเดชมันจะเต็มยศไปเดชเดชพอเดช
อ่ะเหรอต้องเรียกอะไรอ่ะ เดช
เดชพอ
เดช พี่เดชเหรออ่ะท่าสองขอพี่เดชกำลังกินชานมไข่มุก ชานมชีสไข่มุกพี่เดชมาหนึ่งสองสามพี่เดชไป้าย เออ พี่เดช เออพี่เดชทำไมเขินนะ
มาคนเดียวมันเขินนะ
ไม่เป็นไรหรอกเรารู้จักกันหมดแล้วเอออ่ะท่าสามท่าสามขอแบบเกี้ยวกาดไข่มุกอร่อยมากอะไรอย่างเงี้ยเออได้ปะ
อันนี้หนักเลยนะ
<laughs>
มันจะกัดป้ายเลยนะ
เออ เออได้ได้อยู่นะ อะไรนะ น้องบัว
ผมโพสไปแล้วอ่ะ พี่ไม่เห็นไง
น้องบัวเหรอ ขอน้องบัวรูปหนึ่งน้องบัว เออมารูปสุดท้ายพร้อมนะหนึ่งสองสาม
มันยาก แหมกล้องนี้ตั้งโอ้โห
ตั้งไวมาก
ตั้งจริง ตั้งหมดเลย
เออ
เอาหนึ่ง
สองสาม
สองสาม พอพอพอ พอเดี๋ยวเขาจะเขาจะคิดไม่เอาไม่เอา พอแล้วพอแล้ว
เออเออ เออเออดีเออ ชื่อท่าว่าอะไรนะท่าเนี้ยชื่อท่าว่าอะไรนะ น้องบัว โนน่ารักมากโอเคก็ก็เอาท่าพวกนี้ไป adapt ใช้ได้แล้วก็แชร์ลงไปใน Facebook หรือว่า ไอ จี นะจะได้ลุ้น iPhone สิบ เอส แล้วก็ยังมีโอ้ น่ากลัวแล้วเด้อ โอ <laughs> เคอ่ะเดี๋ยวเชิญคนเชิญกล่องนิดนึงค่ะโอเคค่ะ เชิญกล่องจับรางวัลค่ะโอเค
เฮ้ย มีด้วย
ใครอ่ะ
เดี๋ยวหนึ่งสองสาม
เราจะจับกันทั้งหมดสิบรางวัลด้วยกันเดี๋ยวพี่ขอจับมาก่อนสิบแล้วเดี๋ยวเราตามหาเดี๋ยวมา standby ด้านข้างนะ มันเป็น exclusive มากๆเอาสิบใบเลยค่ะบ้านค่ะ
จะโดนใครบ้างอ่ะ
คนแรก
เด้อ
ยังยังฮะ คนแรกชื่อคุณชิสานานาเจริญภพค่ะอยู่ไหมคะ คุณชิสาอยู่ไหม
ใครคือคน
คุณชิสาอยู่ไหมคะ
อยู่ไม่อยู่
คนที่สองคุณกรกนกค่ะ
ใครคือคุณกนก
อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหมอยู่มา
มาเลย
standby ด้านข้างเวทีเลยนะคะเดี๋ยวพี่จะได้ไล่ดูค่ะถ้าไม่อยู่จะได้แบบว่าเรียกคนใหม่เนาะต่อไปคุณสิรินทิพย์ค่ะสิรินทิพย์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า ห้า สี่ หนึ่งพาโบค่ะ
ครับผม
อะไรนะเหรอเหรอเหรอใช่เหรอเออดีใจเหรอพี่มาไม่ได้ลุกไม่ฉี่เนาะ
ปล่อยกล้องมาฮะ
โอเค ต่อไปคุณถาปณีค่ะ ถาปณีกิติค่ะกิติอ๋อไม่ใช่นามสกุลอะไรลูกนามสกุลอะไรหนูนามสกุลอะไรอ่ะ
ถาปณี
หนู ไม่คุยกับพี่เลยถาปณีนามสกุลอะไรอ่ะ อ่ะอ่ะเรารู้ได้ไงว่าชื่อถาปนีอ่ะ อ๋อคนจีนนามสกุลอะไรเออใช่เออใช่แล้วกันโอเค ถือว่าใช่ไป เอออ้าว ท้าปันนีท้าปันนี เขาชื่ออะไรถามเขาหน่อย ไม่ใช่เขาชื่อท้าปันนี คุณเสาวลักษณ์แสงพุทธค่ะ อยู่นี่เลยเฮ้ยเฮ้ยเสาวลักษณ์สละสิทธิ์เหรอหนึ่งสละสิทธิ์ไหมสละสิทธิ์ไหมอ๋อไม่ไม่เนาะโอเค
อย่าทำหน้าอ้อนผมก็พยายามอยากให้ได้ทุกคนแหละ
แกทำหน้า ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
หนึ่งสองสาม
เออ
เอ๊บ
เฮ้ยจ้ะ
อาภาพัฒน์
ยืนคง
ยืน
ยืนคงไม่ได้คือ
โอเค แล้วถ้ามันเสียงเงี้ยมันจะติดคอครับต้องค่อยๆ
อ๋อ พี่โอ เออ
เกี่ยวซื้อให้เออ
เออ เดี๋ยวซื้อเพิ่มได้ร้อยอันเนี่ยได้อยู่ พร้อมไหมอ่ะพร้อมไหมพร้อมค่ะเชิญคนแรกเลยค่ะ แอ คนแรกหนูชื่ออะไร ชื่อแอมเหรอคะแอมเดี๋ยวแอมต้องมองกล้องให้บาสดูดก่อนให้บาสดูดก่อนทีนึง ดูด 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 อ่ะ เอ้ยอ่ะอย่าเพิ่งอ่ะอ่ะจับมือจับมือจับแก้วด้วยกันจับแก้วด้วยกันเออสองมือประสานแล้วดูดลูกอย่าดูดผิดนะลูกนะเออ ดูดดูดลูกดูดลึกๆดูดชานมไข่มุกขึ้นมา อ้าว ขึ้นไหมอ่ะ เอาบาสบีบ มองกล้องด้วยมองกล้องยัง เอาใหม่ เอ่อคนให้มือสั่นแล้วตอนเนี้ยโอเคอ่ะเอามือประสานจับมือบาสจับมือบาสพี่แนะนำให้จับมือบาสเออ ฮะ กลัวบาสหรอไม่น่ากลัวนะเออแอมเออแอมเอามืออ่ะมองหน้าบาสค่ะมองหน้าบาส ลูกเฮ้ยเวลานี้จังหวะเดียวลูกเฮ้ยจริงๆทำเหมือนแอมเอาเร็วหนึ่งช็อตนะ อ่ะหนึ่งสองสามกดค่ะ โอเค อยากแบบว่ามองกล้องได้ไหม มองกล้องด้วยเนาะ ต้องกินด้วย ป้อนลูกได้ไหม ได้โอเคอ่ะมา ได้ค่ะ โดยโอ้ยแม่ใกล้ๆหน่อยแม่เธอไปเออจ้ะ โดดโดด โดดจริงนะนั่นน่ะโดดหมดแล้วหมดแล้วหมดหมดหมดบาสหมดแล้วโอ้ไม่ต้องเหลือให้ลูกเออไม่ต้องเหลือให้แม่แล้ว โอ้ เออพาโบคะคือแก้วรั่วค่ะ ยังไม่ได้แจกเลยค่ะอ๋อไปแล้วเพลินอร่อยไงอร่อยเกินอ่ะไม่เป็นไรค่ะแม่ทานไข่มุกนะคะ ทานนมน้องกินไปแล้วแม่ทานไข่มุกเนาะขอบคุณมากค่ะ อ่าถ่ายรูปถ่ายรูปมันเป็นช่วง exclusive นะคนที่มีสิทธิ์เท่านั้นนะคะโอเคน่ารักขอบคุณแม่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอน้ำแข็งละลายเนอะเดี๋ยวมีอีกนิดนึงขอบคุณมากขอบคุณค่ะคน
คนแรกยังไม่ได้เซลฟี่ด้วยกันเลย
ได้กันไปไหนน้องแอมแอมอยู่ไหนแล้วอ่ะ
เดี๋ยวค่อยต่อท้ายมา
ได้ได้ค่ะเดี๋ยวเรียกแอมใหม่ทีคนที่สามเชิญค่ะ คนนี้ยังไม่มาไม่งั้นเดี๋ยวเราจับใหม่ชิสา ชิสาอยู่ไหม ชิสานานาจะผมกินของเขาหมดเลยแล้วทำเสียงรู้สึกผิดผมอยากให้คนเมื่อกี้ ให้แม่เออเออเออ หกสิบห้าบาทนะแม่คะ อ่าพูดเล่นพูดให้ให้ให้โอเคหนูชื่ออะไร ต้อมค่ะต้อมต้อมเหรอคะต้อมต้อมต้อมอยากทำท่าไหนเวลาถ่ายรูป กินยังไงโอบไหมโอบไหมโอบนะโอบอ่ะโอบโอบแล้วป้อนโอบแล้วดูดเฮ้ยพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยบ้าด้วย เออ แม่ มามา ชิมกัน เอาเลยค่ะกล้องนู้นกล้องนู้นเออเออดูดโอ๊ยจะโบโอ้ เรานี่นะคะอ่ะดูดได้ไหมดูดได้ไหม อืม พี่ดูดแรงไปเหรอหรอหรือไงโอเคอ่าอ่าเซลฟี่ไหมเซลฟี่ไหมโอเคค่ะ ได้เลยนะคะเป็นผู้โชคดีของเราวันนี้ก็คือใครซื้อขนมหรือว่าเครื่องดื่มที่พาโบเชสทาของเราที่สยามพารากอนที่นี่สามร้อยบาทจริงๆเราเอาไปเสร็จก่อนหน้ามาก็ได้แล้วก็ได้ลุ้นการจับรางวัลสิบ Exclusive ที่มา ทานเครื่องดื่มอร่อยๆบนเวทีขอบคุณค่ะ ต่อไป อะไรอะอะไรอะ อ๋อไม่เป็นไรชิสามาไหมอะไม่อยู่ใช่ป่ะขึ้นมาขึ้นมาโอเคค่ะชื่ออะไรคะ แอร์แอร์มีท่ากินชานมไข่มุกที่มันแบบแปลกประหลาดจากคนอื่นไหมแอร์แอร์คุยกับพี่ไม่มองหน้าพี่เลยรู้ไหม <laughs> พี่ขอโทษนะแอร์แอร์อยากทานแบบชานมไข่มุกแบบว่าแปลกๆไหม ก็ได้นะเอาแบบไหนดีอะท่าไหนดีอะ ให้อยากให้บาสป้อนยังไงบ้าง ฮะเออโอ้ พี่เกรงว่าภาพมันจะเออมันจะน่ากลัวนะลูกเนาะโอเค อ่ะ อ๋อจะได้ตัวเท่ากันเออเออได้ นี่เขาสูงหรือเราเตี้ยลูกยังไงอ๋อเขาสูงเนาะโอเคมานะชื่ออะไรนะขออีกที แอร์แอร์โกรธพี่เนาะอ่ะอ่ะทำการคนเดี๋ยวน้องบัสจะย่อให้เราตัวเท่ากันนะอ่า อ่าเป็นดีดีมากดีมากข้อเข่าโอ้ เขาร้ายร้าย จัง เดี๋ยวเขาก็กลับบ้านไม่ได้หรอกว่ะเออน่ารักโดดค่ะ อืมดีไหมดีไหมเฮ้ยเลอะปากไหมเลอะปากไหมมีอะไรเลอะไหมมีอะไรเลอะไหมขอจะช่วยหน่อยค่ะ ขอจะช่วยหน่อยค่ะยังไม่ได้ยังไม่ได้เช็ดเลยเออเลอะเลอะไหมให้บาสเช็ดให้อืม อืม ปากปากไม่ได้หน้าเลอะเลย ห้าคนก่อนหน้านี้ทำไมไม่เลอะบ้าง หน้าตาเสื้อเหลืองหลังกล้องดูสะใจนะ บอกขอสองหลอดโอเคขอบคุณพี่อ้อยด้วยนะ น่ารักมาก โอเคมีใครจะขอสามหลอดอีกไหม ขอบคุณค่ะเอาเซลฟี่ก่อนเซลฟี่ก่อน น่ารัก ขอบคุณค่ะ ไปต่อค่ะเหลืออีกกี่คนนะ น้องการเชิญจ้ะเหลืออีกกี่คนเหลืออีกคนสามแล้วก็มีคนนึงต้องจับใหม่ปะ โอเคการมา การพี่คงไม่ต้องบอกหรอกมั้งว่าต้องทำท่ายังไงเนาะโอเคเอาที่แมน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 เตะบอลทัช เฮ้ย เออพี่ว่าบาสน่าจะติดใจในรสชาติของชานมชิดเอ้ยน่ารักเออโอ้ พี่เกรงว่าจะมีไข่มุกสีอื่นเข้าไปปะปนด้วยเนาะอ่ะป้อนค่ะ ทานค่ะ ใครกินอ่ะให้บาสกินเหรอ อ๋อเขารู้กันหมดแล้วแหละไม่ต้องจู้ๆหรอกไผ่เอ้ย เออ อ่ะลองชานมชิดโห โห คืออะไรอ่ะ เออ กินอันนี้เฟกินได้เออ แล้วไผ่ไม่ลองชิมหรอ ขออีกทีเนี่ยขอช็อตเนี้ยแก้วเนี้ยดูดหนึ่งทีดูดหนึ่งทีเออ ไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยน โอ้โหเกี้ยวกาด ไม่ได้เลยอ่าเออ เออเอออ่ะโดดโดด อร่อยไหมอืมอร่อยเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือกินกับบาสว่ะโทษทีอ่ะ อ่ะถ่ายรูปน่ารักเก๋ๆอ่ะเดี๋ยวสิบคนจ่ายค่าชานมพี่ด้วยเด้อ ขอบคุณค่ะเซลฟี่ก่อนนะ อีกคนนึงมาแล้วเหรอ อ๋อคนแรกใช่ไหมคะโอเค คนแรกน้องแอมเดี๋ยวให้กลับมาเซลฟี่ โอเค น้องแอมไม่ได้เซลฟี่ให้น้องแอมกลับมาเซลฟี่นิดนึง มาค่ะแอมขอบคุณนะคะน้องไผ่ค่ะขอบคุณค่ะแอมมา แอมยังไม่ได้เซลฟี่ ไผ่กินชานมไปสองแก้วแล้วเหรอ แต่อร่อยเนาะอร่อยเนาะโอเค ขอบคุณค่ะ เรียบร้อยเราเหลืออีกคนหนึ่งปะอ่า
เขาก็มากุมภาหรืออะไรโธ่
โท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 
อินเตอร์นิดนึงสิ
เปล่านึกเปล่านึกชื่อเดือนไม่ออก
เกือบจะกุมภาคมแล้วเมื่อกี้
เออ อ๋อ
ก็เดือนสองครับผม Two Brother ยังอีกจะเดือนสองอีกกุมภาพันธ์ใช่ไหม
ใช่
วันที่สิบหก สิบหกกุมภาพันธ์เป็น Two Brother นะครับ ก็ วันเสาร์ทุกวันเสาร์ สองทุ่ม สามทุ่ม ยี่สิบห้า
บาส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 นี่เล่นไหมเนี่ยนี่เล่นจริงๆแล้วอ๋อเล่นเนาะ
ทางช่องครับ เล่นครับ ทางช่อง จี เอ็ม จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าครับผมแล้วก็
เนี่ย
ยังไงก็ฝากอันนี้ด้วยสปาร์คครับผม สปาร์ค ช็อตหัวใจ ฝากเพลงครับ พักเต้นก่อนนะ ให้ให้ยืนหล่อๆสักวันหนึ่ง
เออ
ก็แล้วก็จะมีอ่าเดี๋ยวจะบวงสรวงละครของช่องสามครับผมใช่เป็นละครของพวกเราห้าคนยังไงรอติดตามด้วยนะครับฮะ ไม่บอกหรอก
เป็นความลับอยู่ใช่ไหมเออเล่น
แล้วก็ตอนนี้อ่า M Picture ด้วยครับใช่
อ๋อ
หนังหนังหนัง หนังครับ
ภาพยนตร์ภาพยนตร์เนาะ
ภาพยนตร์ครับ หนัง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 ครับ
หนังๆก็ติดตามกันได้
ประมาณนั้นแล้วก็ปีนี้มีแน่นอน unit แยกของพวกเรา ใช่ครับก็อาจจะเป็นอ่ะไม่บอกดีกว่า ให้ลุ้นให้ลุ้นทำเพลงทำเพลงใหม่
ก็มีผลงานใหม่ให้ติดตามด้วยนะคะหลากหลายช่องทางเลยนะ
ครับผม ใช่ครับแล้วก็มีเพลงกับ เอส บี ไฟว์ กับพี่ลิปตาด้วยครับ
อ๋อ โอเค
ใช่
ได้แล้วก็ฝากติดตามผลงานของ เอส บี ไฟว์ แล้วก็น้องบาสด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณบาสมากๆเลยนะคะส่งเสียงกรี๊ดดังๆให้บาสหน่อยได้ไหม เดี๋ยวเราจะเป็นช็อตถ่ายภาพผู้บริหารนะคะซึ่งเดี๋ยวน้องบาสจะอยู่กับเราด้านบนเวทีนะคะในโอกาสนี้ค่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตเรียนเชิญผู้บริหารของเรานะคะของพาโบชิสทาร์นะคะแล้วก็ผู้บริหารของสยามพารากอนขึ้นมาให้เกียรตินะคะเพื่อถ่ายภาพร่วมกันค่ะโอกาสแรกค่ะนะคะขออนุญาตเรียนเชิญคุณปิยเลิศใบหยกรองประธานกรรมการกลุ่มใบหยกและผู้นำเข้าแบรนด์พาโบชิสทาร์ประเทศไทยด้านบนเวทีขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะ ท่านที่สองค่ะขออนุญาตเรียนเชิญคุณมาซาฮิโร่โอตาวะค่ะกรรมการฝ่ายธุรกิจระหว่างประเทศพาโบประเทศญี่ปุ่นด้านบนเวทีขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะ ลำดับถัดไปค่ะขออนุญาตเรียนเชิญคุณกองทองใบหยกผู้ช่วยประธานกรรมการกลุ่มใบหยกด้านบนเวทีขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะ ลำดับถัดไปค่ะดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญคุณจารุจิตใบหยกค่ะผู้ช่วยประธานกลุ่มใบหยกด้านบนเวทีเช่นเดียวกันขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะ ลำดับถัดไปค่ะขออนุญาตเรียนเชิญคุณพิมพ์เลิศใบหยกค่ะผู้ช่วยประธานกลุ่มใบหยกถ่ายภาพร่วมกันด้านบนเวทีเช่นเดียวกันค่ะ และลำดับถัดไปค่ะนะคะขออนุญาตเรียนเชิญพาโบชิสไทยแลนด์ขอบคุณมากๆค่ะได้ไหมคะรูปได้ยังคะ ได้แล้วนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณน้องบาสอีกครั้งหนึ่งส่งเสียงดังๆให้กับน้องบาสสุรเดชค่ะ เย้ขอบคุณบาสมากค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องบาสไปถ่าย อันนี้ด้วยนะ